Yeah, what's I just said I did that. Raya, what is this? What is this? What is it, Raya? What is it, Raya? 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 Who are you barking at? You barking at the couch? You dummy? <laughs> Raya, Raya, hey. ค่ะโซฟาใหม่ก็เพิ่งมาส่งนะคะทุกคน นี่ จะได้แบบว่านอนดูทีวีสบายๆนะคะ แล้วก็ตรงขาตรงเนี้ยมันสามารถเลื่อนขึ้นได้ด้วยนะ สำรวจละสำรวจสำรวจ <laughs> เดี๋ยวจะสาธิตนะคะ สาธิต นี่
I think it's easier just to do it by hand.
<laughs>
Ridiculous. I'll never use that.
ที่พักขาแบบนี้นะคะ เราสามารถเลื่อนขึ้นได้ แบบนี้ นี่ <laughs> ตอนนี้เราก็ปูพรมกลับคืนมาแล้วนะคะ พรมนี้คือเอาออกไปตอนที่เลยามาใหม่ๆนะเพราะว่ากลัวเลยาจะฉี่จะอึใส่นะคะ ตอนนี้เลยาโตแล้วก็เลย ก็เลยเอาออกมาก็สองปีครึ่งนะที่หมกไว้นะคะ พรมนี้เนาะ ตอนนี้โซฟาเก่ากับโต๊ะที่อยู่หน้าบ้านนะคะ ก็มีคนมาถามเอาแล้ว แล้วก็มีคน message ปูมาด้วยนะคะ เพื่อนนะคะ ก็ใครมาก่อนคนนั้นก็ได้นะคะ ทุกคน แล้วก็เดวิดก็มีคน message มาเหมือนกันว่าเหมือนจะมาเอาอะไรเงี้ย ใครมาก่อนก็ได้ก่อนอะจับมือกัน <laughs> จับมือกันละเขาเข้ามาดูว่าเออมันแบบพอจะเอาไปได้ไหมอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ดึงป้ายฟรีออกนะคะ ที่ปูติดไว้นะ ถ้าเกิดเรายังติดป้ายฟรีไว้อยู่เงี้ย คนอื่นก็จะคิดว่าแบบเออยังมาเอาได้อยู่อะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้เดวิดก็เอาของไปเพิ่มนะคะ ดูว่าแบบในบ้านแบบมีอะไรที่เราไม่อยากได้บ้างอะไรเงี้ย จริงๆตัวเนี้ย อันเนี้ยเดวิดก็จะเอาไปนะคะ แต่ว่าปูบอกว่าเอาไว้ก่อนอะไรเงี้ย แล้วก็จะมี โต๊ะ ตัวนี้นะคะ แต่ปูก็บอกว่าเอาไว้ก่อนเหมือนกัน เพราะว่านางแบบจะเอาเอามาแบบทิ้งให้หมดเลยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วคนที่มาเอาเนี่ยเขามาจากยูเครนนะคะ คือคนอพยพมาจากยูเครนเนี่ยเยอะนะคะช่วงนี้ แล้วเขาก็จะมีวีซ่าพิเศษนะ เพราะว่าเหมือนก็เป็นหนีหนีแบบ อะไรมาอะไรเงี้ยเนาะเขาก็เลยให้วีซ่าพิเศษนะคะ เขามีสิทธิ์หลายอย่างเลย แล้วก็พอเขาย้ายมาใหม่เนี่ยเขาอาจจะแบบว่ารัฐบาลจะช่วยเหลืออะไรเงี้ย แต่ว่าของพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะขาดแคลนเนาะเขาก็เลยแบบอะไรฟรีได้เขาก็เอาไปหมดอะค่ะ ไปแล้วค่ะคนไปละ เดวิดก็ช่วยเขาด้วย เราแอบของค่ะ แอบ เนี่ยถมถม อ่าเปลี่ยนที่ดีกว่า แม่เห็นนะ Not on the couch baby no no ยังจะแอบไปตามซอกไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวให้ดูกันอีกรอบนึงเนาะรูปนี้มาจากคุณนานะคะก็มาติดไว้ตรงนี้ไม่งั้นเนี่ยมันจะว่างเกินไปนะคะ แล้วก็โต๊ะก็เป็นโต๊ะเดิมเนาะ อันนี้ก็เป็นของเดิมนะคะ เพิ่งออกมาใช้อีกรอบนึงนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโซฟาเนาะ ดูเลยาดิ <laughs> แล้วก็ตอนนี้คือนำเสนอต้นกล้วยคือปิดบังมาเป็นปีนะคะ ทุกคนก็คือเราซื้อต้นกล้วยมาประมาณได้ปีกว่าแล้วมั้งปีกว่าแล้วนะคะ ก็ต้นเล็กๆเนาะเราก็ไปปลูกไว้หน้าบ้านสามต้นนะคะ อันนี้พวกนั้นเป็นต้นไว้ที่ปลูกไว้ข้างนอกได้ แต่มันตายหมดแล้วนะคะ มันตายหมดแล้วหน้าหนาวเนาะ แล้วก็อันนี้คือปลูกไว้ในบ้านแล้วก็ให้แสงให้อะไรมา ไม่เคยขยับเขาเลยนะคะ ตอนนี้คือเขาโตแล้ว เขาโตแล้วเห็นไหม แต่เขาก็จะโตได้อีกนะคะ แต่มันไม่ใช่แบบโตแบบต้นกล้วยต้นใหญ่นะ มันก็จะแบบขนาดปานกลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มี baby เห็นไหมสองต้น เมื่อกี้เลยเอากระดูกนะคะ ไปแอบไว้ในตะกร้าผ้าแม่ในห้องนอน ตอนนี้ก็ไปหยิบกลับออกมาแล้ว เพราะว่าอาจจะเป็นที่ซ่อนในห้องนอน อาจจะไม่ดีเท่าไหร่อาจไปวางไว้หลังโต๊ะ แล้วก็นั่งดูสักแป๊บหนึ่งมาชมตัวเอง มาดูว่า เอ๊ะมันซ่อนดีหรือยัง ซ่อนไม่ดีไปหยิบมาใหม่ แล้วก็จะไปซ่อนอีกแล้วนั่นไงไปอีกแล้ว ตอนนี้นะคะระเบียงหลังบ้านเราก็เสร็จมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเขาวันนี้วันเสาร์เนาะ เดี๋ยวเขาจะกลับมาวันจันทร์เอาอีกแผ่นหนึ่งอะค่ะ แผ่นแบบเนี้ยมาใส่ตรงขอบนะคะ เดี๋ยวเขาจะกลับมามาอีกรอบนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสีของระเบียงของเราเนาะ ก็มันจะมีสอง สองสีให้เลือกแค่นั้นนะคะ เพราะว่าสีอื่นมันแพงนะคะ ทุกคนก็เลยเอาเป็นสีนี้นะ แล้วก็บ้านตัวบ้านเนี่ยก็จะเป็นสีออกแบบ คือเป็นสีเทาหมดเลย แล้วแบบคนละเฉดนะคะ ก็ไล่สีกันลงมาแบบนี้นะคะ คือไม่ได้ตั้งใจนะ อันนี้ก็คือมองมองจากหลังบ้านนะคะ ก็จะไม่ได้เห็นความใหญ่มากเท่าไหร่ ถ้าเรามองจากฝั่งนี้เนาะ อ่ะ Rhea, why'd you wake up in the middle? อืมอืมสบายเกิน Yes, yes. อ่ะหลังจากให้ดูแบบว่าอัปเดตห้องรับแขกนะคะ ห้องนั่งเล่นเนาะ แล้วก็ระเบียงหลังบ้านเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตเรื่องราวในช่วงนี้ก่อนนะคะ ช่วงนี้ไม่ได้มาอัดคลิปบ่อยเพราะว่าก็ทำงานทำการเนาะ แล้วก็บ้านก็อยู่ในเขตก่อสร้างอะค่ะ มันก็เลยแบบไม่ได้สะดวกทำอาหารนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยนะคะ ที่มาอัดคลิปวันนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าปูไม่รู้ว่าคือหลังจากนี้ปูจะได้อัดคลิปอีกเมื่อไหร่ เพราะว่าตอนนี้คือมีเหตุการณ์เหตุการณ์เกิดขึ้นวันนี้เลยสดๆร้อนๆนะคะ คุณน้าของเดวิดเขาเกิดเหมือนมีอาการการป่วยอะค่ะ แล้วเขาก็เข้าโรงพยาบาลฉุกเฉินอะไรเงี้ย ตอนนี้คือ admit ที่โรงพยาบาล แล้วโรงพยาบาลที่เนี่ยแปลกมากทุกคน เขาไม่ให้คนเฝ้านะ นอกจากว่าผู้ผู้ป่วยเป็นเด็กอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้คือน้าของเดวิดเขาอยู่ที่โรงพยาบาลที่แบบที่ห่างออกไปจากตัวเมืองประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็เดวิดก็กลับมาบ้าน แม่เดวิดก็กลับมาบ้าน ก็คือไม่มีใครเฝ้าเลย ก็ต้องดูแลตัวเองไปอะไรเงี้ย เออ การดูแลของที่นี่มันก็จะระบบของเขามันก็จะแตกต่างกับระบบที่ไทยนะคะ ตอนนี้ก็ให้ดูห้องนั่งเล่นไปแล้วว่าอัปเดตไปถึงไหนนะคะ ตอนนี้คือจะมีแขกมาพักด้วยนะคะ เราก็เลยเตรียมห้องไว้นะให้มันเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ระเบียงหลังบ้านก็ให้เรียบร้อย ทุกคนระเบียงหลังบ้านค่าจ้างแพงมาก ให้เดากันเล่นๆว่าราคาจ้างเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าแพงมาก แถมเขาบอกว่าเออถ้ามีคนมาถามให้บอกราคานี้นะ เงินให้บอกราคาที่สูงขึ้นนะคะ ทั้งที่เราก็จ้างแพงแล้วนะ นี่ยังไม่รวมค่าอุปกรณ์อะไรอีกนะคะ ตอนนี้เราก็จะมีมุมอัดวิดีโอใหม่ แล้วก็อาจจะมานั่งกินข้าวที่ระเบียงหรืออะไรเงี้ย เราก็ต้องสั่งเซตที่เป็นเซต patio นะคะ มาตั้งไว้ที่หลังบ้านแล้วเป็นแบบโซฟา เดวิดเขาอยากได้เป็นโต๊ะทานข้าว เป็นโต๊ะ เป็นเก้าอี้อะไรเงี้ย แต่ปูอยากได้เป็นโซฟามากกว่า มันจะเป็นโซฟาที่ใช้แบบนอกบ้านนะคะ ก็จะมาวางไว้ ซึ่งระเบียงมันใหญ่มากทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวเอาของเอาอะไรมาวางก็น่าจะดูแบบแคบลงนิดนึงนะคะ ก็จะวางแผนว่าเอ๊ะจะทำอะไรบน patio บ้างอะไรเงี้ย ต่อไปก็อาจจะเป็นทำรั้วนะคะ อันนี้ก็แพงมากเหมือนกัน มีหลายอย่างเลยที่ต้องทำเนาะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ วันนี้น่าจะอาจจะหน้าโทรมนิดนึง เพราะว่าก็คือทาสีบ้านแล้วก็สี ยังติดอยู่ที่แขนอยู่เลยล้างไม่ออกนะคะวันนี้จริงๆอ่ะว่าจะไปทำปอเปี๊ยะที่บ้านน้องสาวเดวิดเขาชวนเราไปทานข้าวนะแต่ว่าเราต้องเป็นคนทำปอเปี๊ยะงงปะแต่เขาจะซื้ออุปกรณ์ซื้อของอะไรเงี้ยค่ะว่าวันนี้มันมีเรื่องเกิดขึ้นก็คือระหว่างที่แบบแม่เดวิดกับคุณน้าเดวิดนะคะเขาแบบไปนอกเมืองอะไปซื้อของอะไรเงี้ยระหว่างที่เขาขับรถอะคือคุณน้าก็เป็นพยาบาลเก่านะเขาขับรถเขาก็รู้สึกว่าแบบมีความผิดปกติพูดไม่ได้แล้วแขนขาเหมือนจะอ่อนแรงอะไรเงี้ยกูรู้สึกว่าเฮ้ยเขาแบบเป็นเส้นเลือดในสมองแตกหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออเพราะว่าเขาเป็นพยาบาลใช่ป่ะเขาแบบรู้อาการอะไรเงี้ยค่ะดีว่าไม่เกิดอุบัติเหตุนะทุกคนเออเขาก็ไปโรงพยาบาลแล้วสรุปว่าคือมันก็เกิดเหตุการณ์ให้จริงคือเขาเหมือนกับว่ามีแบบความผิดปกติอะไรสักอย่างอะค่ะเออแล้วเขาก็กลัวว่ามันจะเป็นเรื่องที่ซีเรียสมากๆตอนนี้ก็คือได้ admit ละได้แบบว่าพักในโรงพยาบาลคือเดวิดทาบ้านอยู่ทาบ้านอยู่ๆแม่เดวิดก็โทรมาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยตอนนี้น้าแบบเกิดอาการนี้นะแล้วก็เข้าโรงพยาบาลนะแล้วเดวิดเขาก็เลยแบบชุดเขาแบบเปื้อนสีแบบทาสีเลยทุกคนเขาก็จับหมวกเอาใบหนึ่งแล้วก็ใส่แล้วก็แบบขับออกไปเลยทั้งที่แบบตัวยังแบบมีสีเลอะเต็มหมดเลยค่ะก็ล่าสุดก็คุณน้าคือนอนอยู่ที่โรงพยาบาลเนาะ Yes โอ้ย <laughs> If you go inside you don't come outside okay Okay now go <laughs> Inside นะอืมเนี่ยค่ะทุกคนระเบียงมันใหญ่มากแล้วก็เดี๋ยวประตูตรงเนี้ยเราก็จะทาเป็นสีดำนะคะตอนนี้ประตูหน้าบ้านทาเป็นสีดำแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ให้ดูเนาะแล้วก็ระเบียงก็คือใหญ่มากใหญ่มากนะคะแล้วก็อาจจะทำเป็นบันได step หนึ่งตรงนี้เดี๋ยวตอนนี้มาให้ดูผักคร่าวๆก่อนละกันเนาะตอนนี้ก็แมงลักก็ก็โตเร็วมากเลยนะแมงลักอะถ้าเปรียบเทียบกับพวกกระพงกะเพราอะไรเงี้ยแมงลักโตเร็วสุดนะคะนี่เดี๋ยวจะเด็ดละแล้วก็ต้นพริกก็โอเคอยู่ใช้ได้อยู่นะคะมีหลายสายพันธุ์เนาะมีผักเพลวนะคะตอนอยู่ในบ้านเกือบตายทุกคนเอ้ยพอมาไว้นอกบ้านนะคะเขาก็ฟื้นขึ้นมาใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะส่วนแปลงที่ถอนกระเทียมไปตอนนี้ก็คือปลูกผักสลัดนะคะก็จะมีน้องๆเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็คือต้นลีกนะคะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละค่ะทุกคนเนาะเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายอ๋อเฮีย